ครับท่านผู้ชมครับในช่วงต่อไปนี้เป็นการพูดคุยกับท่านนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรท่านเกรียงไกร พันธ์สายเชื้อนะครับ เกี่ยวกับโครงการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยเฉพาะโครงการทานน้ำใจจากชาวเทศบาลเมืองยโสธรโครงการนี้เป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรครับท่านและมีรูปแบบอย่างไรครับ
โครงการนี้นะครับก็ เมื่อวานครับคือวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับทางจังหวัดยโสธรได้ประชุมกันโดย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับท่านประวัติ พิทักษ์แก้วท่านรองชูศักดิ์ ตีสารนะครับได้ประชุม ในส่วนของผู้นำท้องถิ่นนะครับที่อยู่ในจังหวัดยโสธรโดยเฉพาะ เทศบาลเมืองนะครับ โดยได้รับนโยบายจากกระทรวงมหาดไทยท่าน ยงยุทธวิชัยดิษฐนะครับเกี่ยวกับนโยบายครัวมหาดไทยนะครับซึ่งได้มีการจัดพื้นที่อยู่ที่นะครับกระทรวงมหาดไทยที่กรุงเทพนะครับมีเต็นท์ไว้รองรับให้แต่ละจังหวัดนะครับมาทำอาหารนะครับเพื่อดูแลพี่น้องนะครับที่ประสบภัยที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ได้มีการพูดคุยกันนะครับทางจังหวัดยโสธรเองนะครับโดยเทศบาลเมืองนะครับโดยเราได้รับเป็นเจ้าภาพนะครับในช่วงของวันที่ 13 14 15 พฤศจิกายนนะครับเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องเกี่ยวกับการที่จะบอกพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองยโสธรในการร่วมบริจาคข้าวของนะครับโดยเฉพาะข้าวเหนียวนะครับแล้วก็อาหารแห้งซึ่งเราขอเอาเป็นนะครับ หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียว
อืม
นะครับเพื่อที่จะทำโดยการไปหุงข้าวเหนียวแล้วก็แพ็คกับ ของกินง่ายๆนะครับแล้วก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่เราเอาไปด้วยก็คือปลาส้มนะครับเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดยโสธรเรานะครับเราจะนำไป3อย่าง แล้วก็เรารับผิดชอบในการทำอาหาร3มื้อคือ13 14 15 พฤศจิกายนนะครับก็คือมื้อเที่ยงกับมื้อ เย็นของทุกวันนะครับซึ่งตอนนี้ เราได้เริ่มต้นเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาที่ตลาดสดเทศบาล1นะครับ ผมได้มอบหมายให้ท่านผอ.ของการศึกษาผอ.ใจนะครับ ได้ไปดำเนินการประชาสัมพันธ์และขอรับบริจาคนะครับพี่น้องชาวตลาดในเขตเทศบาลเมืองก็ให้ความร่วมมือนะครับได้มีการบริจาคเงินส่วนหนึ่งแล้วก็ข้าวส่วนหนึ่งแล้วก็หมูแดดเดียวส่วนหนึ่งนะครับคิดว่าเราจะประชาสัมพันธ์แล้วก็มารับข้าวของในวันจันทร์นะครับที่จะถึงนี้ครั้งหนึ่งนะครับเราจะรับข้าวของในเขตของเราก่อนวันที่10นะครับเพราะว่าเราจะเดินทาง ไปวันที่11 พฤศจิกายนนะครับเพราะว่าเราต้องไปรับผัดต่อจากนะครับเทศบาลตำบลค้อวังนะครับในวันที่ 12นะครับซึ่ง
อืม
ในการดำเนินการครั้งนี้นะครับ เราได้นำร่องโดยใช้ท้องถิ่นพี่ใหญ่เราก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองเนี่ยก็รับผิดชอบผัดแรกนะครับซึ่งว่าจะดูแลกันเมื่อวันที่6 7 8นะครับซึ่งที่ผ่านมานี่ก็คิดว่าล็อตแรกอบจ.กำลังจะขึ้นไปแล้วและเตรียมข้าวของที่เป็นภาชนะเตาแล้วก็ในส่วนของเครื่องปรุงในเรื่องของ
อืม
วัตถุดิบของครุภัณฑ์นะครับและทางที่เหลือท้องถิ่นอื่นก็จะเอาของไปทำต่อกับเอาเตรียมคนของแต่ละท้องถิ่นด้วยนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าของยโสธรเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่6ไปเลยนะครับ
ของยโสธรนะครับใหม่